สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องทิดยาวบ่าวอีสาน มื้อนี้จะมารีวิวระบบตัวดั้มของรถสาลี่ รถอีแต็กติดรถไถนาเดินตาม มี FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับ ซอยรีวิวให้เบิ่งอีกจักเทื่อแหน่ว่าซั่นนะครับ ทิดยาวก็ยังบ่ทันได้ลงรายละเอียดไปฮอดตัวดั้มเนาะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิวสู่คุณผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ โดยเฉพาะ FC นะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิวสู่พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องทิดยาวบ่าวอีสานในมื้อนี้นะครับ เอาไปเบิ่งกันเลยครับผม จุดเริ่มต้นนะ ตัวกดปลดล็อกดั้ม เฮาสิดั้ม เฮาก็ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ เฮ็ดแบบเรียบง่ายนะครับเนาะ ยกขึ้นมาแล้ว ยกขึ้นมาแล้วก็เอาตัวนี้ก่อไว้ เป็นลักษณะนี้นะครับ สาเหตุที่ก่อก็เนื่องจากว่าเวลาเฮายกดั้มขึ้นแล้วนะครับ เอาลงมา มันจั่งบ่ทับตกตะขอมันนะครับ หลังจากเอาลงมาเรียบร้อยแล้ว ก็จั่งปลดตัวนี้ออกนะครับ นี่ปลดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทิดยาวสิพาเบิ่งว่าข้างในมันเป็นจั่งใดเนาะ นี่คือตัวเกาะล็อกดั้ม เฮ็ดขึ้นแบบง่ายๆ นะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นสปริงดึงนะครับ เวลาเฮายก นี่ ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สิทำงาน ยกขึ้นนี่ก็สิทำงานนะครับ ถ้าเฮาเอาเชือกตัวนี้เกาะไว้นะครับ เกาะไว้ มันก็จะอ้าค้างอยู่จั่งซี้นะครับ อ้าค้างแล้ว เวลาเฮาเอาดั้มลงมานะครับ เฮาปลดตัวเชือกลง มันก็จั่งสิล็อกนะครับ นี่คือระบบการทำงานของตัวล็อกดั้ม มาเบิ่งข้างในมันพี่น้องนะครับ ก็สิใส่ตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กรางน้ำมาเตรียมยึดความแข็งแรงหั่นล่ะ แต่ว่าก็ฉวยโอกาสนะครับ เอาบาร์ตัวนี้เนี่ย เป็นที่ล็อกดั้มนะครับ มันก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ เบิ่งชัดๆ ครับผมนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ล็อกอยู่ดีครับ อยู่ดี นี่มาเบิ่ง เวลาเฮาใส่ของหนักๆ ย้านมันดั้มนำกลางที่กลางทางนะครับ ทิดยาวเฮ็ดตะขอตัวนี้ไว้ แล้วก็สิใส่เชือกตัวนี้มามัดนะครับ มัดจ่องไว้จั่งซี้นะครับ บ่มีไปบาดทีนี้นะฮะ บ่มีไป ล็อกแน่นติ๊กเลยครับผม มาเบิ่งโตเฮ็ดดั้มมัน ฮูดั้มไหม ว่ามันเป็นลักษณะใดนะครับ ฮูดั้มนะ สำหรับ FC นะครับ ที่ถามเข้ามา โดยเฉพาะนะครับ ทิดยาวก็สิเฮ็ดเป็นลักษณะนี้ครับ ก็สิมีบูช บูชตัวนี้ไปซื้ออยู่นำร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ซื้อมาตัวหนึ่งมาตัดครึ่งได้สองตัว คนละทางนะครับ ได้สองตัว ตัดเคิ่งแล้วนะครับ ส่วนเหล็กตัวแกนมันเนี่ย ก็เป็นเหล็กกลมธรรมดาเฮานี่แหละ แล้วก็เอาเหล็กมาเฮ็ดเป็นหูมันนะครับ เริ่มแรกก็เอาเหล็กกลมสอดเข้าในบูช แล้วก็เอาเหล็กแผ่นมาแต้มเป็นหูมันนะครับ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนั้นนะครับ ทิดยาวเอาแต้มเป็นหูมันไว้นะครับ ซึ่งมัน ถ้าเฮาเฮ็ดต้องสองด้านนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเวลามันดั้มขึ้นมารับน้ำหนักหลายเติบอยู่นะครับ แต้มติดกับเหล็กรางน้ำ ข้างทางนี้ แล้วก็ข้างทางนั้น ทางนี้นำนะครับ สองทาง ติดใส่กันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ สำหรับทิดยาวใส่ เพราะว่าเวลาเฮาดั้มขึ้นปุ๊บ หางตัวนี้นะครับ มันลากขี้ดิน หางตัวนี้มันลากขี้ดิน ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่ค้ำไว้นะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง บ่ให้มันลากขี้ดินนะครับ ข้างนี้คือกัน เฮ็ดค้ำไว้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็แต้มติดไว้ธรรมดาซื่อนะครับ นี่คือระบบการทำงานก็ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องก็บ่เข้าใจก็รีเบิ่งเอา แต้มติดกับเหล็กรางสอง เอาค้ำไว้ เป็นคานค้ำไว้นะครับ ค้ำไว้ให้มันแข็งแรง ก็เอาบูชมาแต้มติดไว้เลยครับ แต้มติดบูชตัวนอกนะครับ ส่วนเหล็กกลมข้างในก็ติดหูขึ้นมาใส่กับเหล็กรางหน้า 4 โอ้ หน้า 3 ตัวนี้พี่น้อง <laughs> เว้าผิด เหล็กรางหน้า 3 แล้วก็อันตัวนี้หน้า 2 นะครับ ประมาณนี้ หลังจากดั้มขึ้นแล้วนะครับ สิพาไปเบิ่งทางในอีก หลังจากดั้มขึ้นแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ บ่ยากครับผม แต้มติดสุดกับเหล็กคานรถพอดีนะครับ ถ้าเป็นรถปิกอัพเอิ้นคัสซีเนาะ <laughs> แคสซี่ <laughs> นะครับ นี่ละพี่น้อง หูดั้ม สิเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ แต้มติดเนาะ อันนี้คือด้าน อีกด้าน อีกมุมหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ก็รีวิวสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ เรียบร้อย ก็ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการรีวิวเฮ็ดหูดั้มสาลี่ หรือว่ารถอีแต๊กติดรถไถนาเดินตามนะครับ สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ เอาฝากขอบคุณ FC นะครับ ถ้าก็พอเป็นแนวทางคร่าวๆ เนาะ ทิดยาวก็รีวิวสู่พี่สู่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ